สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์กิต ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆด้วยนะครับ
ความคืบหน้า เตือนระวังกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นอสตราดามุสเมืองไทยเตือนกลางปี หกเจ็ด ระวังโรคใหม่กลายพันธุ์ แผ่นดินไหวกลางกรุง นอสตราดามุสเมืองไทยหรือโหรโสรัจจะนวลอยู่ เตือนทุกครั้งผ่านรายการไทยรัฐทอล์กบอกดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระวังภัยพิบัติแผ่นดินไหวกลางกรุง ดาวพฤหัสบดีมีเกณฑ์ย้ายช่วงปลายเดือนเมษา อากาศร้อน ระวังไฟป่า กลางปีอันตราย เตือนมีโรคใหม่ กลายพันธุ์ เด็กเล็กภูมิคุ้มกันน้อย อันตรายกว่าหลายเท่า ภัยพิบัติแผ่นดินไหวกลางกรุง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภัยพิบัติไหนรุนแรงกว่ากัน อาจารย์โสรจะตอบว่า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ความรุนแรงจะมากกว่า เพราะมันจะมีน้ำเยอะ สึนามิก็น่าจะเกิด ทั้งจุดเดิมและจุดใหม่ แผ่นดินไหวก็น่าจะเยอะ เพราะข้างล่างมันเกิดการเปลี่ยนแปลงเยอะ โดยเฉพาะกรุงเทพเนี่ย อนาคตน่าเป็นห่วง คำถามถัดมา จุดรอยเลื่อนไหนที่เราต้องเตือน อาจารย์ตอบว่า อยุธยาดูไม่น่าเป็นไปได้ แต่น่าจะเกิดเป็นเมืองเก่า ดูตามดวงดาวจากดาวพฤหัสบ่งบอกว่ามากับน้ำ และอาจจะมาจากใต้ดิน หมายถึงทะเล แผ่นดินทรุด คำถามถัดมา มันมีรอยเลื่อนที่มีพลังหลายจุดเลย ต้องระวังตรงไหนเป็นพิเศษ อาจารย์ตอบว่า กรุงเทพน่ากลัวกว่า เพราะว่ากรุงเทพเป็นจุดที่ใหญ่ มากๆ ตามต่างจังหวัดก็มีแต่น้อย แต่ศูนย์กลางกรุงเทพนี่แหละ น่าจะมาก ควรจะตรวจสอบด้านล่างบ้าง อย่าไปคิดว่ากรุงเทพเราปลอดภัย ควรจะตรวจเช็คบ้าง ดูทั่วๆไปก่อน อนาคตจะพบไปเรื่อยๆ สำหรับไฟป่า เรานั้นจะมีไฟป่าเยอะ น่าจะเกิดทุกจังหวัด อากาศก็ไม่ถึงกับร้อนมาก แต่อุณหภูมิอะไรบางอย่าง เป็นไฟจากธรรมชาติ และน้ำมือของมนุษย์ สะพรึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรคใหม่กลายพันธุ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โควิดอ่อนกำลังลง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นอย่างไร อาจารย์ตอบว่า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะมีโรคเก่า แต่มันกลายพันธุ์แรงขึ้น น่าจะมาจากไข้หวัดและไข้หวัดนกที่มีพัฒนาติดในมนุษย์ จนเป็นตัวพาหะนำมาเผยแพร่ต่อและเด็กน่ะอันตรายมากโรคใหม่นี้จะโจมตีเด็กมากกว่าผู้ใหญ่เพราะเด็กนั้นอาจจะภูมิคุ้มกันต่ำกว่าผู้ใหญ่ โรคจะเป็นแบบไข้หวัดลงปอดมันร้ายแรงและเร็วทำให้เด็กเข้าโรงพยาบาลเยอะเหมือนกันถ้าเด็กไม่เสียชีวิตก็จะพูดไม่รู้เรื่องต้องรักษาไปเรื่อยๆ เด็กเป็นกันเยอะมากจนปริมาณหมอที่รักษาไม่พออาจารย์โอเล่เตือนจากนี้ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะสูญเสียคนมีชื่อเสียงเศรษฐกิจจะพลิกฟ้าพลิกดิน อาจารย์โอเล่ทำนายเดือนสิงหาคมจะเกิดการพลิกฟ้าพลิกแผ่นดินด้านของเศรษฐกิจโลกจะสูญเสียบุคคลที่มีชื่อเสียงจากนี้จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต้องระวังตัวแต่เป็นผลดีกับประเทศไทยเร็วๆนี้จะมีข่าวดาราโดนโกงครั้งใหญ่ โดยได้คุยผ่านรายการคุยแซ่บโชว์ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด คำถามจากพิธีกรจากนี้จะมีอีกไหมคนที่มีชื่อเสียงในวงการจะเสียชีวิต อาจารย์โอเล่ตอบว่าที่เคยทำนายเอาไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว ดวงดาวล้มหายตายจาก ร่วงหล่นจากท้องนภาสู่ดิน จะมีเหตุการณ์ประมาณนี้ในบุคคลที่มีชื่อเสียงจะยาวไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะต้องระมัดระวังไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสุขภาพเกี่ยวกับอุบัติเหตุหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่เพราะบางช่วงประมาณสิงหาคมอีก จะมีเกี่ยวกับบุคคลแนวหน้าบุคคลที่เป็นครูบาอาจารย์ที่เป็นนักการเมืองตรงนี้จะเข้มข้นขึ้นในช่วงประมาณเดือนสิงหาคมเป็นต้นไปหมายถึงการจากไปใช่ไหม การล้มหายตายจาก คำถามถัดมาเหมือนอาจารย์โอเล่มองเห็นอนาคตอาจารย์รู้ได้อย่างไร อาจารย์โอเล่ตอบว่า ใช้วิจารณญาณนะครับมันจะมีอยู่สามประเด็นอันดับแรกเลย เชื่อในเซนส์ตัวเองแต่จะต้องกรองก่อนจริงๆผมก็ไม่ได้เชื่อนะบางทีน่ะมันอาจจะเป็นไปไม่ได้ก็ได้แต่ที่ครูบาอาจารย์เขาสอนมานั่นคือวิชาโหราศาสตร์ด้วยส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งวิชาสถิติด้วยเมื่อมีการดลจิตดลใจหรือมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งไม่ขอเอ่ยพระนามละกันมาบอกมากล่าวบ้างส่วนหนึ่งหรืออีกส่วนหนึ่งที่เอาไปคำนวณอย่างเช่นโหราศาสตร์ช่วงนี้ดาวพฤหัสบดีย้ายเข้ามาแล้วโดยสมบูรณ์ อีกอันหนึ่งคือช่วงผลัดเปลี่ยน ของดวงเมืองด้วยนั่นคือดาวมฤตยูราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภตรงนี้น่ะย้ายมาแล้วครั้งหนึ่ง ช่วงปลายปี สองพันห้าร้อย หกสิบห้า ล้มหายตายจากกันมาก และดวงดาวประเภทนี้มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองที่มีบุคคลสำคัญมีการสูญเสียมีอะไรชัดเจนขึ้นแน่นอนครับมันคือสถิติมันโคจรวนเวียนมาบวกกับการสัมผัสอะไรได้บางอย่างที่วัด อินทรวิหาร เมื่อปีที่แล้วเกี่ยวกับบุคคลที่อยู่ในแนวหน้ามีชื่อเสียงทำคุณงามความดีทำประโยชน์ต่อประเทศชาติมีความเสี่ยงสูง เรื่องร้ายเรื่องดี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลวงพ่อวราเตือนสติระวังภัยธรรมชาติโรคอุบัติใหม่ ไทยรัฐทอล์กสนทนาธรรมกับหลวงพ่อวรา พระอาจารย์ชื่อดังตำนานพญาครุฑสุดยิ่งใหญ่วัดโพธิ์ทองบางมดกรุงเทพมหานครเรียกว่าเป็นธรรมเนียมเมื่อใกล้เข้าสู่ปีใหม่ย่อมมีการเปลี่ยนแปลงทั้งในเรื่องของดวงชะตาของคนของชีวิตคนและดวงเมืองรายการไทยรัฐทอล์กทำซีรีส์ดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้ได้รู้และระวังก่อนใครเพื่อตระเตรียมว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราอาจจะต้องเตรียมพบเจอกับเหตุการณ์ต่างๆซึ่งพระอาจารย์วราแนะนำข่าวดีเตือนสติรัฐบาลโรคใหม่อุบัติเหตุและระวังพายุภัยพิบัติจากน้ำที่อาจจะรุนแรงขึ้นน้องๆของสึนามิเลยซึ่งพิธีกรถามหลวงพ่อวราว่า ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภาพรวมประเทศไทยต้องระวังอย่างมีสติอะไรบ้างครับ หลวงพ่อวราตอบว่า พายุยังไม่หมดยูเครนรัสเซียยังไม่จบอิสราเอลกับฮามาสก็ยังไม่จบคนตายเป็นว่าเล่นสงครามมาจากรัสเซียประเทศในแถบเอเชียอย่างเกาหลีเหนือก็ยิงขู่ไปอย่างนั้นแหละแต่ไม่รบกันหรอกที่บอกจีนจะมาบุกก็ไม่เป็นไรเพราะประเทศเรานั้นมีพระพุทธศาสนาคุ้มครองส่วนรัฐบาลชุดนี้ก็สามารถแก้ไขได้ทีละเปราะ เหมือนนายกเศรษฐาตอนนี้เป็นยุคแรกต่อไปจะเป็นยุคสองและต่อไปจะมีคนที่สามมีอีกนะเมื่อก่อนน่ะเรามีแปดพรรคจะมีเป็นสิบสองพรรคมีเพิ่มมีการเปลี่ยนแปลงจากฝ่ายรัฐบาลจะกลายเป็นฝ่ายค้านและต่อไปก็ต้องทะเลาะกันเองอยู่ครบเทอมสี่ปีไหมน่าจะมีการสับเปลี่ยนกันอีก ประเด็นถัดมาโรคอุบัติใหม่ขึ้น มีโรคเพิ่มขึ้นเป็นโรคใหม่ระวังพวกยุงให้มากที่สุดระวังไข้หวัดแต่ละสายพันธุ์มันเพิ่มขึ้น รัฐบาลต้องดูแลต้องมีการสาธารณสุขต้องดีสายพันธุ์ใหม่ของโควิดก็มาแล้วต่อไปในอนาคตเราจะกลับมาใส่แมสกันอีกรอบ แต่การเสียชีวิตจากโรคจะไม่เท่าครั้งนั้นแต่โควิดเชื้อยังไม่หมดยังมีคนเป็นอยู่และไข้หวัดใหญ่มีหลายตัวคนที่จะเสียชีวิตส่วนมากเชื้อจะลงปอดและติดเชื้อขึ้นสมองในกระแสเลือด จะป้องกันไม่ไหว คนเราต้องป้องกันและรักตัวเอง หากเป็นอะไรควรไปปรึกษาแพทย์ ถามต่ออีกว่าภัยพิบัติธรรมชาติ พายุธรรมชาติจะรุนแรง เมื่อไหร่ยาเสพติดจะหมดไป หลวงพ่อตอบว่าประเทศไทยส่วนมากจะเกิดโรคภัยไข้เจ็บ แต่เอาอยู่ เราอย่าอยู่ในความประมาท และตัวสุราบุหรี่ของมึนเมา ทำให้ภูมิต้านทานของมนุษย์เรานั้นแย่ลง ทำลายธาตุขันธ์ของตัวเอง เป็นเหตุก่อให้เกิด มะเร็งและไข้หวัดต่างๆ ที่สำคัญสุดตั้งแต่วันนี้และอีก สองถึงสาม ปีข้างหน้า ยาเสพติดจะทะลักมาหมด เข้ามาทางเมืองไทยเยอะที่สุด ใช้เมืองไทยเป็นเมืองผ่าน อยากให้เจ้าหน้าที่กวาดขัน ปีหน้ายาเสพติดล้นประเทศ น่ากลัวและสงครามยังไม่จบ ทางตะวันออกยังรบกันอยู่